กราบสวัสดีทุกท่านที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับ เนื่องจากวันนี้ของมันจะชิ้นใหญ่หน่อยก็เลย จำเป็นที่จะต้องแกะ บนพื้นนะ ไม่ได้แกะบนโต๊ะเหมือนทุกคลิป ตัวนี้ก็จะเป็นจอ monitor ของ MSI ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว 75 Hz โอเค มา ลองแกะกันดูเลยนะ เพิ่งส่งมาถึงวันนี้เลย ลองแง้มๆดูบ้างแล้ว โอเค ชิ้นแรกเลย ก็จะเป็น คู่มือใช่ไหม ใช่ อือฮึ เป็นใบรับประกันแล้วก็คู่มือนิดหน่อย น่าจะมีทุกภาษา ต่อไป อือฮึ ไม่แน่ใจคืออะไรนะ เป็นใบขอบคุณใช่ไหม น่าจะใช่ แล้วก็ วิธีการประกอบก็คู่มืออะไรนะ โอเค แล้วก็ ตัวน็อตน่าจะเป็นตัวน็อตยึดด้านหลังนะ ฝาปิดรูน็อต อือฮึ ขอใส่ถุงกลับไปก่อนนะ ต่อไปก็จะเป็น เสาใช่ไหม เสาค้ำจอด้านหลัง วัสดุก็จะเป็นเหล็กนะ เป็นเหล็กไม่ใช่พลาสติก เหล็กตั้งแท่ง ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กเหมือนกัน อืม ถือว่าใช้ได้นะวัสดุในราคาที่ไม่แพงมาก แล้วก็ ขาค้ำ มันจะออกเป็นไม่ดำนะ จะออกเป็นสี เทาๆหน่อย พ่นสีเคลือบมา เป็นเหล็กทั้งแท่ง แล้วก็มีจุกยางปกติ โอเค แล้วก็ของที่แถมมา ตัวจอจะมีตัวแปลงอยู่ในจอก็เลยตัวปลั๊กก็เลยจะไม่มีตัวแปลงมาให้ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะสะดวก ไม่น่ารำคาญมาก เพราะหลายๆรุ่นเนี่ยมันจะเป็นตัวปลั๊กที่เป็นตัวแปลงมันก็เลยจะใหญ่ๆหน่อย ตอนนี้ก็หมดปัญหาไป แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็นี่ อีกหนึ่งอัน ก็อันนี้ก็ไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่าเราต้องการที่จะต่อ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็เลยจะใช้ตัวนี้ มา ไม่มีอะไรนะ อือฮึ คู่มือนิดหน่อย รกรุงรังนิดนึงนะ โอเค ถือว่าน้ำหนักไม่เยอะนะ ถ้าเทียบกับเจ้าตัวมัน เจ็ดสิบห้า Hz จอมันค่อนข้างที่จะโค้งระดับหนึ่งนะ เพราะว่ามันจะเป็น ยี่สิบสี่ นิ้วไม่ใช่แบบ ยี่สิบเจ็ด นิ้วก็เลยจะโค้งไม่เยอะมาก ด้านหลัง ก็จะมีตัวน็อต ตัวยึดน็อต ออกมานิดนึง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะ ครอบมันด้วยขามันอีกทีนึง มาดูด้านหลังกันก่อน อือฮึ ตัวด้านหลังก็จะมีฝาเก็บสายมาให้ ในกรณีที่พับสายเก็บ แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อก็ประมาณนี้เลย พื้นฐานทั่วไป มาลองประกอบกันดูดีกว่า ก่อนอื่นเลยก็ ต้องประกอบเสา เข้ากันก่อน มันก็จะมีร่องมาให้นะ เสียบลงไปเลย ไม่ได้มียางรองเพิ่มมาให้นะ มันจะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ โอเค ขันพอประมาณ ไม่ต้องแน่นมากเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อแกะในอนาคต ต่อไปก็ประกบลงไปเลย หลังจากนั้นก็พระเอกของเราน็อตยึดด้านหลัง ถ้าหายนี่ชิบหายเลยเนี่ยโอเค น่าจะได้ละโอเค ได้ละ ขอพอประมาณนึงนะ ไม่แน่นมาก เพราะถ้าขันเยอะไปเดี๋ยวตัวบวกมันจะหลาวเอา โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เอ่อ ปลั๊ก น่าจะทางนี้นะ อืม ทางนี้แหละ ตัวปิดฝาเสียดายที่มันเป็นยางนะ อือฮึ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก <laughs> เพราะมันไม่ได้ค้ำอะไรเยอะแยะ ก็จะประมาณนี้ พอตั้งมุมบนก็จะประมาณนี้ โอเค ไปดูกันที่โต๊ะคอมกันเลย โอเค ก็มาอยู่ที่หน้าโต๊ะคอมแล้วนะ อาจจะดูรกๆหน่อยๆ <laughs> มาก่อนอื่นเลยก็จะมาดูการตั้งค่าอยู่นะ ข้างใต้นี่ก็จะเป็นปุ่มซ่อนด้านใต้นะ ปุ่มจะเป็นกลมๆเล็กๆ ไม่ไม่อะไรมาก แต่ว่าปุ่มเปิดน่าเสียดายที่มันเล็กเท่ากันหมดเลย แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากสำหรับการใช้งาน ก็มันจะอยู่ปุ่มสุดท้าย ก็จะเป็นโหมด ซ้ายขวาแล้วก็ Enter ก็คือการเข้าโหมด อันแรกเลยก็ การปรับความสว่าง เปิดเต็มไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยลด ต่อไปก็จะเป็น คอนทราสต์ ก็ถ้าเกิดต้องการที่จะให้มุมมืดเนี่ยสว่างขึ้นมาก็ปรับขึ้นมานะ แต่ถ้าถ้าอยากได้แบบดำก็คือดำไปเลย ห่างกันชัดเจนก็ปรับลดลงมา ขอปรับกลางๆไว้ก่อนนะ ยังไม่ได้ อะไรมาก โอเค แล้วก็โหมด โหมดก็จะเป็น โหมด standard ภาพยนตร์ เล่นเกม ก็จะ มุมมืดก็จะ ขึ้นมาหน่อย จะไม่มืดเยอะ ดี ที เอส แล้วก็โหมดถนอมสายตา อันนี้ก็ลองไปปรับเลือกกันดูนะ ขอเป็น standard ไว้ก่อน Color ก็จะเป็นการปรับ พวกแสงนะว่าจะเอาแบบ โทนอะไร แต่ตรงนี้ก็ ขอเป็น standard ไว้ก่อนนะ สำหรับใครที่ชอบแนวโทนฟ้าหรือโทนน้ำเงินโทนเหลืองก็ลองปรับกันดู ต่อไปก็ ความกว้าง สิบหกต่อเก้า โอเค ก็ปกติ ขอไม่ปรับ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อ ซึ่งตอนนี้ก็ เชื่อม วี จี เอ ไว้ก่อนนะ เพราะว่า คอมตอนนี้ยังไม่พร้อม <laughs> โอเค โหมดการเล่นเกมนะ ลองปรับใช้กันดู แกมมาของการเล่นเกม มันก็จะสว่างหน่อย คงต้องดูแยกแต่ละเกมนะ ตอนนี้อาจจะไม่ได้ทดสอบให้ดู แต่นี่ก็จะเป็นโหมดเฉพาะที่จะแถมมาให้ เพราะจอ msi เนี่ยจะค่อนข้างเน้นไปทางการเล่นเกมก็เลยจะมีโหมดนี้มาให้ แต่ว่าก็จะเป็นการตั้งเวลาเปิดปิด อันนี้ก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ โอเค โหมดก็มีเท่านี้แล้วนะครับ ก็ลองตัดสินใจกันซื้อกันดู ก็ค่อนข้างที่จะ ถูกใจเลย เป็นจอถ้าใครที่สนใจที่จะซื้อจอโค้ง เริ่มต้นที่จะซื้อจอโค้งที่จอไม่ถึงกับ ยี่สิบสี่ นิ้วในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นพื้นฐานนะ ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กมาก แต่ค่อนข้างจะออกแบบพอดีพอดี ถ้า ยี่สิบเจ็ด นิ้วก็เนี่ยก็จะเริ่มเมื่อยละ พอ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยสมัยนี้สำหรับตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูเล็กๆไปหน่อย ยี่สิบสี่ นิ้วสำหรับผมก็คือโอเคที่สุด ถ้าใครที่จะขยับมา ยี่สิบสี่ นิ้วย่อ msi ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นตัวเลือกที่ดี แล้วก็มีแถมโหมดเกี่ยวกับปรับภาพให้ ก็ค่อนข้างที่จะน่าซื้ออยู่ แล้วก็ frame rate ดันสูงสุดไปที่ 75 Hz ซึ่งถ้าใครที่อยากจะอัพมาจาก หกสิบ แต่ไม่อยากจะ ซีเรียสอะไรมาก ไม่อยากจะดันไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคที่ ส่งกับราคาแล้วนะ โดยส่วนตัวก็ ผ่าน โอเค ก็ไว้เจอกัน ชิ้นหน้า ไม่ว่าจะเป็นอะไร โอเค ก็แค่นี้ก่อนนะครับ บายจ้า
Um, subscribe to my channel for more videos. Bye!